อย่าลืมกดติดตามช่องในเครือของพวกเรา ไปเล่าเรื่องผี ฟังเรื่องผีหลอนๆก่อนนอน ไปจะเล่าให้ฟัง ฟังเรื่องเล่าตำนาน พร้อมภาพ เอ ไอ สวยๆ คืนฝนพรำฟังเรื่องผี ฟังเรื่องผีบรรยากาศฝนตกฟ้าร้อง เพราะทุกคนคือกำลังใจให้เราทำงานต่อไปครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่เรียนจบและได้งานทำในกรุงเทพ แต่เป็นคนต่างจังหวัด ปีหนึ่งผมไม่ค่อยได้กลับบ้านบ่อยนัก ด้วยเพราะภาระหน้าที่และค่าใช้จ่ายที่มันไม่ค่อยสมดุล บ้านของผมอยู่ที่ทางภาคใต้จังหวัดกระบี่ กลับบ้านแต่ละครั้ง ค่าใช้จ่ายก็เยอะ และได้ใช้เวลาอยู่ไม่นาน ดังนั้นถ้าไม่ใช่วันหยุดยาวหรือช่วงพักร้อน ผมก็มักจะไม่กลับ อยู่พักผ่อนที่ห้องเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายไปในตัวด้วยครับ จนกระทั่งถึงช่วงวันหยุดยาว ด้วยความที่ผมไม่ค่อยได้กลับบ้านนี่แหละ แม่ผมก็เลยกดดันตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วครับ ว่ารอบนี้จะต้องกลับบ้านให้ได้ ผมก็ต้องตามใจแม่แหละครับ เพราะไม่ได้กลับมานานแล้ว แต่เมื่อผมจะจองตั๋วรถไฟ ปรากฏว่าวันที่ผมต้องการจะกลับนั้น รถไฟเต็มทุกขบวนเลยครับ คนคงกลับบ้านกันเยอะ ทีนี้จะให้ผมรอมันก็รอไม่ได้ เพราะว่าวันหยุดมีจำนวนจำกัด ผมเลยต้องมองหาช่องทางอื่นๆ แต่จะให้กลับเครื่องบินเลยก็ไม่ไหว เพราะไม่ได้จองตั๋วล่วงหน้าเช่นเดียวกัน ปกติการกลับโดยรถไฟมันค่อนข้างสะดวกสบายสำหรับผมที่สุดแล้ว ตอนนี้ก็เหลืออีกทางเลือกเดียว ครั้งนี้ผมเลยต้องกลับรถทัวร์ครับ โดยไปขึ้นรถที่สายใต้ ต้องบอกเลยว่าช่วงวันหยุดเป็นอะไรที่ค่อนข้างวุ่นวายมากครับ คนเยอะ แออัด และคงถึงคราวซวยของผม เพราะรถทัวร์ก็ตั๋วเต็มหมดเช่นเดียวกัน แต่ระหว่างที่ผมกำลังคิดว่าคงต้องกลับรถตู้แล้วแน่ๆ ก็มีคนเข้ามาถามผมครับว่าจะไปไหน ผมบอกจังหวัดที่จะไป เขาก็บอกว่ามีรถนะ แต่ว่าเป็นรถเสริม ถ้ารถข้างในเต็มเดี๋ยวไปกับเขาก็ได้ แต่ราคาตั๋วมันก็จะแพงกว่าสักหน่อย เพราะมีผู้โดยสารไม่เยอะ ก็จะเป็นคนที่ไม่ได้ตั๋วจากรถปกตินั่นแหละ ซึ่งผมขออธิบายตามความเข้าใจของผมนะครับ ผมคิดว่ารถพวกนี้มันเหมือนดีลกับบริษัทรถทัวร์ ว่าถ้ามีผู้โดยสารตกหล่น เขาก็จะเข้ามารับช่วงต่อ แต่อาจจะมีกินนอกกินในกันบ้างอะไรก็ว่าไป แต่ผมเองก็ตกลงนะครับ เพราะว่ามันสุดวิสัยจริงๆ และมันคงดีกว่าที่ผมจะต้องนั่งรถตู้เป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงไปไหนๆ คนนั้นเขาเป็นพนักงานในรถนะครับ แต่ไม่ได้แต่งเครื่องแบบ ใส่ชุดเสื้อยืดกางเกงยีนธรรมดา ตอนแรกผมก็รู้สึกแปลกๆแหละครับ แต่เพิ่งมาคิดได้ทีหลังว่า เขาไม่ได้เป็นรถของทางบริษัททัวร์ แต่เป็นรถที่รับลูกค้าตกหล่นก็พอเข้าใจได้ รถก็คันใหญ่ไม่ได้แย่ครับ ที่สำคัญมันดีกับผมมากๆเพราะผู้โดยสารมีน้อย ทั้งคันรถแทบไม่ถึงสิบคนด้วยซ้ำ ดีกว่าไปนั่งแออัดบนรถทัวร์ชั้นหนึ่งซะอีก เพราะนั่งคันนี้ผมสามารถนั่งคนเดียวสองที่สามที่ได้เลยครับ ตอนนั้นพนักงานก็นับจำนวนผู้โดยสาร ปกติเขาจะมีตั๋วให้รับประทานอาหารที่จุดพักรถ แต่รถเสริมคันนี้ไม่มีนะครับ ถึงจุดพักรถ เราก็ต้องออกเงินซื้ออาหารกินกันเอง ตอนที่รถออกเวลาก็เกือบสามทุ่มแล้ว ผมที่นั่งจองเก้าอี้คนเดียวสามตัวก็เริ่มง่วง เลยเอนตัวลงนอน ในขณะที่รถขับไปเรื่อยๆ ผมก็หลับๆตื่นๆครับ จมูกผมมันเริ่มได้กลิ่นอะไรสาบๆ ตอนแรกก็คิดว่าคงเป็นเพราะอากาศด้านนอกเข้ามา แต่นานแล้วมันก็ยังเหม็นอยู่ ผมก็เอาผ้าห่มคลุมโปงครับ ไม่ได้อยากสนใจ คิดว่าคงเป็นกลิ่นจากภายนอก แล้วมันปนกับแอร์ในรถ สักพักใหญ่ๆก็คงจะหายไป ด้วยความที่มันดึกครับ ผมก็เลยหลับไป ในรถก็ปิดไฟ เหลือไว้แค่ไฟรี แอร์เย็นๆ รถโยกเป็นจังหวะ มันเป็นการนอนที่ฟินมากสำหรับผมเลยครับ ตอนนั้นหลับไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ผมก็ได้ยินเสียงพนักงานเรียกว่าถึงจุดพักรถแล้ว มีเวลาให้ยี่สิบนาที ผมก็ตื่นครับ ตอนนั้นกลิ่นก็หายไปแล้ว ผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ ก็ลงไปเข้าห้องน้ำ หลังจากนั้นผมก็ใช้หางตั๋วนำไปแลกเครื่องดื่มกับขนมนิดหน่อย แล้วกลับขึ้นมานอนบนรถ รอผู้โดยสารท่านอื่นๆ จากนั้นผมก็หลับไปอีก ตื่นมาอีกทีพบว่ารถออกจากจุดพักรถแล้ว และกลิ่นเหม็นนั่นมันก็กลับมาอีกครับ ตอนนั้นเหม็นเน่าแบบรุนแรงมาก ผมพยายามไม่สนใจ และรู้สึกปวดปัสสาวะ เลยจะเข้าห้องน้ำซึ่งอยู่ชั้นล่าง พอลุกขึ้นก็พบว่าในรถมีคนเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็นสิบเลยครับ ไฟในรถมืดสลัว ผมเองก็มองไม่เห็นชัดนัก ลงไปเข้าห้องน้ำที่ชั้นล่าง ก็เห็นว่าชั้นล่างคนนั่งกันเต็มไปหมด ตอนนั้นผมเองก็รู้สึกแปลกใจนะครับ เพราะตอนแรกจำได้ว่ามีผู้โดยสารน้อยมากๆ ก็คิดไปว่าเขาอาจรับมาจากจุดพักรถ เพราะนี่มันก็ไม่ใช่รถร่วมบขส แต่ว่าเป็นรถเสริมเท่านั้น แม้จะรู้สึกแปลกๆ ที่ผู้โดยสารที่เข้ามาใหม่นั้น พวกเขานั่งตัวตรงนิ่งกันเลย ไม่มีใครเอนตัวนอน หรือนอนราบไปกับที่นั่งเหมือนกับผมเลย บรรยากาศมันเริ่มอึมครึม ผมขนลุกขนพองไปทั้งตัว รู้สึกได้เลยว่ามันคงไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว ผมกลับขึ้นมาข่มตานอนอีกครั้ง แต่คราวนี้มันนอนไม่หลับครับ ไม่กล้าขยับตัวด้วยซ้ำ แขนขาผมหดเก็บใต้ผ้าห่มมิด กลัวจะมีอะไรมาจับ สักพักผมได้ยินเสียงคนเดินครับ แล้วก็เสียงพูดคุยซุบซิบฟังไม่ได้ศัพท์ แสงสว่างจากไฟด้านนอกจะสาดเข้ามาเป็นครั้งคราวเวลารถขับผ่าน ผมรู้แล้วครับว่ารถคันนี้มีผีแน่นอน พยายามข่มใจแล้วลุกขึ้นไปขอนั่งใกล้ๆคนขับ โดยด้านหน้าผมยังมีผู้โดยสารแม่ลูกนั่งกันอยู่ด้วยนะครับ นั่งหลับกันอยู่ ผมแน่ใจว่านั่นเป็นคน ซึ่งคนขับแกก็อนุญาต เพราะที่นั่งตรงนั้นมันว่าง แต่ผมไม่ได้ถามนะครับ ว่ามีผู้โดยสารมาเพิ่มหรือเปล่า และไม่ได้เล่าเรื่องแปลกๆทุกอย่าง เพราะกลัวคนขับจะไม่มีสมาธิครับ สักพักพนักงานอีกคนก็ขึ้นมานั่งข้างผม เขาถามผมว่าเป็นอะไร เห็นนั่งตัวสั่นเชียว ผมอึกๆอักๆอยู่สักครู่ ก็ถามเขาว่า ผู้โดยสารที่ขึ้นมาใหม่ เขาขึ้นมาจากจุดพักรถเมื่อกี้หรอครับ แล้วพนักงานก็ทำหน้าแบบงงๆ มองผมและมองไปทั่วทั้งคันรถ แล้วบอกกับผมว่า ไม่มีนะครับ เราไม่ได้รับคนเพิ่มที่ไหนเลย ก็มีอยู่สิบสองคนเท่าเดิม ผมนี่สะอึกเลยครับ มองย้อนกลับไปด้านหลังรถทัวร์ ก็พบว่าแม้บรรยากาศจะมืดสลัว แต่ก็ยังมองเห็นในรถไม่มีคนแล้วจริงๆครับ ส่วนคนที่ขึ้นมาพร้อมผม ส่วนมากก็นอนราบไปกับเบาะ หลับสนิท ไม่มีใครลุกขึ้นมานั่งเลย ความรู้สึกตอนนั้นคือกลัวขึ้นสมองครับ ไม่คิดว่าจะมาเจออะไรจะๆจังๆแบบนี้ และผมจะหนีไปไหนได้ ดึกๆแบบนี้ด้วย แถมยังอยู่บนรถทัวร์อีก ในตอนนั้นพนักงานคนนั้นแนะนำตัว บอกว่าให้ผมเรียกเขาว่าพัดก็ได้ พัดถามผมว่า ผมเห็นจริงๆหรือเปล่า เห็นอะไร เล่าให้เขาฟังหน่อย ผมก็เลยเล่าทุกอย่างให้กับพัดฟังครับ แล้วก็ถามกลับไปว่า บอกผมหน่อยได้ไหม ว่ารถคันนี้มันมีอะไรกันแน่ ตอนนั้นพัดนิ่งอยู่สักครู่ ก็ถามผมว่าแน่ใจหรือเปล่า ที่บอกว่าอยากฟัง ผมก็พยักหน้ากลับ พัดจึงเริ่มเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนรถคันนี้เป็นรถทัวร์นำเที่ยวของบริษัทดังแห่งหนึ่ง ก็ให้บริการมาเป็นสิบปีแล้วล่ะ แต่ครั้งสุดท้ายที่มันได้ทำหน้าที่ก็คือ รับคณะทัวร์ธรรมะไปเดินสายทำบุญ จากกรุงเทพไปตามจังหวัดทางภาคใต้ ก็ไล่ทำบุญกันไปเรื่อยๆครับ แต่ตอนขากลับก็เกิดอุบัติเหตุ คนขับหลับใน และเกิดอุบัติเหตุประสานงากับรถสิบล้อ คนขับและผู้โดยสารเสียชีวิตเกือบหมด ที่เหลือก็บาดเจ็บสาหัส แล้วหลังจากนั้นรถคันนี้ก็จอดยาวเลย ก่อนจะขายให้กับเจ้าของคนปัจจุบัน รถได้ถูกซื้อมาซ่อมแซมและนำกลับมาใช้งานอีกครั้ง และเที่ยวนี้ก็เป็นเที่ยวแรกที่รถได้ออกมารับส่งผู้โดยสารอีกครั้งนั่นเองครับ ตอนนั้นผมค่อนข้างช็อกนะครับบอกตรงๆ ถ้ารู้ว่าต้องนั่งรถทัวร์ที่เคยมีคนตายเป็นสิบสิบคน ใครจะอยากนั่งครับ อยู่บนรถทัวร์จะหนีไปไหนก็ไม่ได้ จะลงกลางทางยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ไหนจะกลัวอุบัติเหตุอีก เพราะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ผีก็อยู่เต็มคันรถ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆ ผมนั่งอยู่กับพัดจนถึงจุดพักรถที่สอง ก็รีบลงไปเข้าห้องน้ำ ครั้งนี้ผมรับประทานอาหารด้วย เพราะว่ารู้สึกหิว ตอนขึ้นไปบนรถ ก็ไปเจอกับสองแม่ลูกที่เคยเล่าในตอนแรกนั่งอยู่ก่อนแล้ว เขาก็ยิ้มให้ผม และมองผมแปลกๆด้วย ผมเลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่า พี่เขาดันบอกว่า เมื่อกี้พี่เห็นน้องนั่งคุยอยู่คนเดียว เป็นอะไรหรือเปล่า เห็นพูดอยู่ตั้งนาน ท่าทางของแกเหมือนกำลังคิดว่า ผมสติดีอยู่หรือเปล่า แต่ผมอึ้งไปแล้วครับ ก่อนจะตอบแกไปว่า ผมนั่งคุยอยู่กับเด็กรถครับพี่ แกก็สวนมาว่า ไม่มีนะ ตอนแรกที่น้องมานั่งข้างหลังพี่ พี่หลับอยู่ แล้วได้ยินเสียงคุยกันก็เลยรู้สึกตัว ก็หันไปมอง เห็นน้องนั่งคุยอยู่คนเดียว ทำท่าทำทางเหมือนว่ามีคนคุยด้วย ตอนนั้นผมขนลุกไปหมด อยากจะร้องไห้มากๆ แต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าพี่เขาจะพูดเรื่องจริงนะครับ พอคนขับขึ้นมาบนรถ ผมรีบถามเลยครับว่า เด็กคนที่ชื่อพัดไปไหน คนขับรถมองผมแบบอึ้งๆครับ ก่อนจะถามกลับว่า ผมพูดอะไร ให้พูดใหม่อีกที ผมก็ถามกลับไปเป็นประโยคเดิม ตอนนั้นแกดูจะลนลานเล็กน้อย ก่อนจะขึ้นมาบนรถและบอกกับผมว่า ไม่มีอะไรหรอก ไปนั่งที่ เดี๋ยวถึงสถานีแล้วจะเล่าให้ฟัง ในใจผมรู้อยู่แล้วครับว่าไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ กลายเป็นว่าคืนนั้นทั้งคืน ผมนั่งคุยกับพี่สาวที่มีลูกมาด้วยจนถึงเช้า เรามาถึงกระบี่ตอนเจ็ดโมงเช้าครับ ทีนี้ผมก็ได้นั่งกินข้าวและคุยกับพี่คนขับรถ ผมก็เล่าเรื่องพัดให้แกฟังนะครับ แกก็บอกผมว่า เรื่องที่พัดเล่านั้นก็จริง แล้วพัดก็มีตัวตนจริงๆ เพียงแต่ว่าตายไปตั้งแต่ปีที่แล้ว พัดเป็นผู้ช่วยช่างซ่อมรถคันนั้น แล้วเกิดอุบัติเหตุระหว่างทำงาน ทำให้เสียชีวิตอยู่ใต้ท้องรถคันนั้นแหละ ที่แกรู้เพราะเรื่องมันเกิดในอู่ เขาก็รู้กันทั่ว พอรถได้ออกมารับผู้โดยสาร พัดคงจะดีใจ ก็เลยตามมาด้วย เพราะปกติก็ไม่เคยมีใครเห็นพัดหรอก พอเล่าให้ฟังจบ เราก็แยกย้ายกันครับ และนี่ก็เป็นประสบการณ์การนั่งรถทัวร์หนึ่งในไม่กี่ครั้งของผม เพราะหลังจากนั้นถ้าจะกลับบ้านที่กระบี่ ผมก็จะจองตั๋วรถไฟล่วงหน้าเป็นเดือนเลยครับ ไม่อยากกลับกับรถทัวร์อีกแล้ว เรื่องราวในวันนั้นทำให้ผมจำไม่ลืมเลย ยังหลอนอยู่ทุกครั้งที่เดินทางไปไหนไกลๆครับ